เด็กๆฟีนิกซ์เสียงอีสานเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนที่จะต้องขับเคลื่อนหมอลำคณะเสียงอีสาน ขึ้นมาโบยบินนะครับ ในวันที่คุณแม่นกน้อยอุไรพรท่านอาจจะอยากจะพักอ่ะเพราะฉะนั้นฟังนะครับ ฟังนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะจบ อี พี ตั้งแต่เมื่อคืน แต่อาจารย์อยากให้เด็กมีความเก่งที่สุด พร้อมที่สุดก่อนจะขึ้นแสดงจริง ตั้งแต่ฤดูกาลนี้เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นจากรายการเมื่อกี้ทุกคนจะได้ยินว่า เด็กจะได้จะต้องลำเรื่องต่อกรเรื่องวงเวียนชีวิต ซึ่งเรื่องวงเวียนชีวิตนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนทราบดีว่ามันคือที่สุดของลำเรื่องต่อกรและทำให้พี่ปอยฝ้ายเกิดไอฝ่ายบอกกับโตเลยว่าไอเกิดย้อนบทนี้เลยนะครับ ทีนี้ เมื่อวงเวียนชีวิตเคยทำให้ศิลปิน และหมอลำคณะเสียงอีสานในยุครุ่งเรืองได้ขนาดนั้น เราจึงตัดสินใจร้องขอแม่นกว่า แม่ครับ ลูกอยากขอเรื่องนี้ให้เด็กน้อยฟีนิกซ์ได้ลำแม่ก็เลยบอกว่า โอเค ได้เลยลูก เพราะฉะนั้นในการที่น้องใน อี พี เมื่อกี้เนี่ย น้องเขาได้กลอนลำสั้นๆไปมันไม่สมศักดิ์ศรี และยังไม่มันยังไม่มั่นใจมากเพราะว่าน้องเอาอยู่ เข้าใจไหมมันไม่มั่นใจว่าน้องเอาอยู่ เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงตัดสินใจ ให้น้องลำวงเวียนชีวิตเต็มเรื่อง ทั้ง สิบหก คน สิบ คนที่เข้ารอบเนี่ยได้ลำเป็นตัวหลักๆ แต่อีก หก คนได้มาช่วยเพื่อน เพื่อให้ทุกคนมี skill ที่ดีขึ้น มีการพัฒนาไปพร้อมกัน และรายการฟีนิกซ์เสียงอีสานจะไม่ได้มีการตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอแล้ว เพราะเราจะทำคอนเสิร์ตในวันที่ สิบสี่ กันยา คือเดือนที่จะถึงนี้อีกสองสัปดาห์ และคอนเสิร์ตนั้น น้องจะได้ใส่ชุดเพชรบนเวที แสงสีเสียง และลำให้เราดูแบบสตรีมมิ่งสดสดไม่ตัดต่อ และ ทุกคนสามารถเข้างานไปดู ในฮอลล์ได้ ไปเชียร์ไปให้พวงมาลัยไปคล้องพวงมาลัยให้น้องเด็กหลายคนนั้นเขาไม่เคยมีพวงทุกคนนะไม่เคยมีพวงมาลัยเป็นของตัวเองครับแล้ววันนั้นเนี่ยทุกคนจะได้เจอน้องๆตัวเป็นๆได้เห็นความสามารถของน้องๆแบบ กับตาเนื้อ ได้เห็นแบบชัดเจนที่สุดในวันนั้น และหลังจากวันที่สิบสี่กันยา ถ้าสมมติ น้องทำถึง ลำเรื่องต่อกรเรื่องนี้ในปีนี้ จะมีลำเรื่องต่อกรสองเรื่อง คือบ่วงมายาโดยรุ่นพี่ ศูนย์จุดห้า และวงเวียนชีวิตของน้องๆฟีนิกซ์เสียงอีสาน ให้เจ้าภาพเลือกได้เลยว่าต้องการหมอลำเรื่องอะไร ให้เจ้าภาพเลือก เจ้าเจ้าภาพ ต้องการเรื่องไหน เลือกได้เลย มีช้อยส์ให้เจ้าภาพในปีนี้ แล้วเจ้าภาพจะได้เห็นกับตาเนื้อว่า เด็กๆเป็นยังไง มีเต้ย มีเตยมวลมวลมีล้ำมีเตยเหมือนกับขึ้นลำบนเวทีจริงครบทุกอย่าง ตอนนี้วางสคริปต์สำหรับการเตย ให้น้องครบหมดเลย น้องวางด้วยมาแล้วด้วย เงื่อนไขการเข้างาน <coughs> เดี๋ยวอาจารย์บอกอีกทีหนึ่งวันที่สามสิบเอ็ด มีเตยแบบมวนเลยครับแบบมวนเลยเตยแบบขึ้นอาหารทุกอย่างทุกอย่าง แบบนั้นเลย ฉากแสงสีเสียงครบพร้อม ครบถ้วนหมดเลย และให้น้องได้ลำ ทีนี้ถ้าลำแล้วถ้าน้องเกิดถ้าเจ้าภาพอยากโหวตได้เลย แต่ถ้าน้องถ้าน้องน้องลำแล้ว ไม่ เจ้าภาพไม่ชอบยังไม่ทัชใจเท่าไหร่ ก็ มี ศูนย์จุดห้า ของรุ่นพี่มี ศูนย์จุดห้า กับหนึ่ง หมอลำ ศูนย์จุดห้า ของรุ่นพี่จะเป็นบ่วงมายา บ่วงมายา นะครับบ่วงมายาบ่วงมายาอันนี้ก็เป็นบทประพันธ์ของคุณแม่นกน้อยอุไรพรและเป็นเรื่องที่เข้มข้นมากและตอนนี้คุณรุ่นพี่ ศูนย์จุดห้า เริ่มซ้อมลำกันเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะสาเหตุที่ทำอย่างนี้เพราะอะไรข้อหนึ่งเป็นช้อยส์ให้เจ้าภาพว่าเรามีโชว์หลากหลายทั้ง ศูนย์จุดห้า ที่เก๋าสนามมากเก่งมากๆกับอีกทีมหนึ่งที่เด็กฟีนิกซ์ ที่น้องเพิ่งเริ่มใหม่ นะครับให้เลือกอันนี้ข้อที่หนึ่งให้เจ้าภาพมี choice ข้อที่สอง นะครับข้อที่สองคือ เอ่อ เพื่อให้เด็กๆเขาได้พัฒนาตัวเองพิสูจน์ตัวเองว่าเขาทำได้ นะครับว่าเขาทำได้หรือเปล่า เป็นการฝึกน้องด้วยเพราะน้องหลายคนเขาเก่งเรื่องการร้องแต่เรื่องลำอ่ะเขายังไม่ได้เก่ง เขายังไม่ได้เก่งเพราะฉะนั้นก็เลยต้องใช้วิธีนี้
เลาะเลาะพี่น้องมาเลาะทางเสียงอีสานในมือของอาจารย์เอจักรพรรดิบอกแล้วว่าบ่ธรรมดาสำหรับอาจารย์เอจักรพรรดิในเรื่องของการเฮ็ดธุรกิจต่างๆประสบผลสำเร็จมานะครับ ทุกอย่าง ทุกรูปแบบด้วยประสบการณ์ ด้วยความคิดอีหยังต่างๆดังนั้นการที่อาจารย์เอขยับเข้ามาบริหารเสียงอีสานนี่ก้าวล้ำอืมนั่นคือคำคำก้าวล้ำเราก็ต้องต่อเนื่องก้าวล้ำนำยุคตลอดไปนั่นล่ะคือคือบอกง่ายๆว่าต้องบ่หยุดนิ่งอ่ะเออ ต้องนำหน้าต้องทันเหตุการณ์ ต้องเป็นมืออาชีพ นะครับ คนในองค์กรก็ต้องมีคุณภาพนี่คือวิสัยทัศน์หลายๆด้านของอาจารย์เอจักรพรรดินี่บอกเลยว่าบ่ธรรมดาน่าติดตามอีกหนึ่ง อีกหนึ่งท่านในการบริหารนะครับถือว่าเป็นมือบริหารธุรกิจนี่ แล้วก็ได้แนวความคิดเอียงต่างๆนะครับมาปรับปรุงมาอะแดป กับวงการหมอลำ แล้วก็จัดรายการฟีนิกซ์นี่คือศิลปินฟีนิกซ์ที่เขาร่วมแข่งขันนี่นี่คือแนวทางที่อาจารย์เอนี่วางไว้หนึ่ง สอง สามสิเป็นแบบนั้นแบบนี้เพิ่นบ่ได้คิดไกลๆปีสองปีแต่ว่าคิดยาวๆต้องอยู่กันยาวๆต้องสืบสานกันไปสุดยอดสุดยอด
เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะห่วงว่าเอ้ยแล้ว ศูนย์จุดห้า คนจะเลือกไหม เขามีฐานแฟนเยอะ อยู่แล้วและความสามารถเยอะมาก เด็กๆอ่ะ อาจารย์แค่อยากให้เขามีโอกาสได้ขึ้นไปลำเท่านั้นเองไม่งั้นเขาจะไม่ได้ขึ้นลำ ถูกไหม ไม่งั้นเขาจะไม่มีทางเก่ง ถ้าสมมติเอาคนเก่าผสมกับคนใหม่เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนั้น เด็กมันจะไม่พยายามเพราะ มันลำเด็กจะกลายเป็นว่าลำคู่ไปกับรุ่นพี่ แล้วเด็กจะไม่มีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดอาจารย์อยากให้รุ่นพี่เป็นตัวอย่างแล้วเด็กพยายามดันตัวเองขึ้นไปให้ได้ อืม เด็กต้องพยายามดันตัวเองพัฒนาตัวเองขึ้นไปให้ได้เพราะตอนนี้มันคือบรรยากาศการแข่งขันแต่หลังจากวันที่ห้า หกแล้ววันที่เจ็ดประกาศผลแล้วมันไม่ใช่การแข่งขัน อาจารย์ต้องการให้เด็กยังคงมีความกระเฮี้ยนกระหือรือที่อยากจะพัฒนาตัวเองมากขึ้นเก่งมากขึ้นกว่าเดิม ให้ได้เพราะฉะนั้น ถ้าวันหนึ่ง รุ่นพี่โดนเลือกไปตลอดแล้วเด็กฟินิกซ์ทำไม่ถึงเขาต้องพัฒนาตัวเองแล้วต้องประเมินตัวเองเฮ้ยทำไม เจ้าภาพไม่เลือกเราเลย เด็กต้องมีความพยายามมากขึ้น อาจารย์ไม่ต้องการให้ใครอยู่ที่เดิม เพราะ อาจารย์เอาตรงๆเสียงอีสานคือองค์กรและธุรกิจ ธุรกิจไหนไม่เดินไปข้างหน้าธุรกิจนั้นเตรียมพัง และอาจารย์ไม่ได้อยากพัง และสิ่งที่ขับเคลื่อนองค์กร มันคือคน คนคุณภาพจึงได้งานคุณภาพ คนคุณภาพจึงจะได้องค์กรที่แข็งแรงและมีคุณภาพ เพราะฉะนั้น อาจารย์บอก อาจารย์มาที่นี่อาเด็กของอาจารย์ที่ออฟฟิศที่เนี่ยทุกคนที่กรุงเทพอาจารย์มั่นใจว่าเขาคือ คนคุณภาพ และทุกองค์กรของอาจารย์ อาจารย์อยากให้ทุกคนเป็นคนคุณภาพ เปิดสองวงสองเรื่องเลย ใช่มันก็มีสองเรื่องให้เลือกเอา ใช่ครับ เด็กรุ่นใหม่เขาต้องสืบทอดเสียงอีสาน ยุคของอาจารย์เออะมันคือยุคตลอดไป เข้าใจไหมครับ และเขาต้องสืบทอด